เอาไว้นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็มาพอ โอ้ สุดยอดแล้วเนี่ย ฝีมืออุ๋ยอะ พอแล้ว
เนี่ย
อุ้ย ปลานี่มีก้างอะนี่
ไม่มี
มีเนาะ
มี อุ๋ยเลาะเอาหมดแล้ว
เนี่ย ครัวปลาได้บ่ เอาเกล็ดออกนี่
ครัวปลาดุก เดี๋ยวไปถ่ายรูปมันนะ เดี๋ยวลงไปปุ้นนะ กรุงเทพฯ ปุ้นนะ
สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ มาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมมาลุยกันที่สวนของอันไอ้พันธุ์เหมือนนะครับ มหาพันธุ์ <laughs> ขุนพันธุ์ อุ้ย คนหล่อ เตียวยีน 3 วันแล้วนะครับ มันซัก <laughs> เอาสักติดนะไอ้เด้อ
ซักตัวบ้าเนี่ย
ซักอะไรกะ
ซักแล้ว
อ๋อ ติดใจ โอ้ นี่ทีมงานของไอ้บุญน้ำพริกเขา บุญน้ำพริกคอนสตรักชั่น รับเหมาก่อสร้าง <laughs> ทั่วราชอาณาจักร <laughs> ถ้ามีการรถ <laughs> ไปนะครับ มันแปลงห้างไว้อยู่ในสวนนี่นะครับ ตอนนี้นะครับ ติดกลางตรงกลางนา บรรยากาศดีนะครับ แต่นี่มัน ช่วงนี้มันเข้าแล้งแล้วนะครับเนาะ ถ้าฤดูกาลนะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ ทำนานี่เนี่ยจะงามเลยแถวนี้นะครับ สดชื่น อากาศดีนะครับ นี่มาก็เลยเอาเมนูตัวก่อนมา เขาบอกอยากจะกินปลานะครับ ปลาอบฟางนะครับ เป็นปลาดุกนะครับ นี่ชุดย่าง ชุดอบฟางนะครับ หลากหลาย อะไรล่ะค่ะ ไอ้ <laughs> โห น้ำพริก รับเหมาทั่วราชอาณาจักร <laughs> มา อุ้ย เดี๋ยวมาหมักก่อนเนาะ เออ ครับ เครื่องหมักนะครับ ก็มีกระเทียมนะครับ หรือหอมขาวเนาะ ผงนัวนี่ครับ พริกไทยนะครับ พริกไทยขาว พริกไทยดำ ก็มีเนี่ยครับ ผงปรุงรส แล้วก็ซอสปรุงรสครับ เอา อุ้ย ตำนี้ ก่อนเขากำลังเก็บของอยู่นะครับ จับเวลากาบแก้วพอดีนะครับ ช่อง FC นี่ก็บ่ค่อยได้มีคลิปได้ลงนะครับ เนอะ ต้องสลับสับเปลี่ยนกันลงนะครับ ช่องหลักด้วยนะครับ ผมบ่ค่อยได้ไปไหนกันนะครับ เครื่องหมัก เครื่องหมักปลา อ่ะ ตำละเอียดเลยนะครับ ระดับฝีมือนะครับ วิศวะ วิศกะ <laughs> วิศวกะ
ขึ้น ขึ้น
รอแต่ครับคุณตำน้ำพริก ตำเครื่องมวกนี่นะครับ อุ้ยเอาผงนัวกับอันนี่มาใส่เลย
รสดี
อ่า
ไอ้เหี้ยอย่างมึงจะไปไหนนี่
ไปเลย
เฮ้ยน้อยก้อนบ่เปิดกันนี่
พอ
เปิดอะไรที่ลุงเล็กมามามาไปไป
เปิดนี่ เมาแอะเมาแอะไอ้น้องนี่
นั่นนั่น เอา
ไปไหน
ไปพอเขาขึ้นคะน้า
มันจะได้จื้อไว้
เออเนาะต่างนอนเนาะ อยู่ห้างนี่นึกใส่อันเบ็ดไก่นี่
ไปขายปลา
ชุดย่างนี่ พักเกลือ
อันนี้ กุ๊กอุ๋ยเจียมจะอบฟาง
อ่า
ปิดปิ้งก่อนจะย่าง
อ่าง่ายดีเนาะ
อ่ะลองเบิ้งกันแล้ว
เมนูป่าล้วนๆวันนี้
สีหัวไอ้ยันมา
เย็นๆลูกพี่ ใส่ไรบ้างเว้ย นะ ใส่ไรบ้างใส่ไร สู้ฝีมือเต็มที่
พอเอา ก่อนมันจะแฝงงั้นน้ำจิ้มอยู่ซื่อข้าวคั่วเขาคือมาละ ใส่แล้ว
มีน้ำจิ้มอยู่สามรสอยู่
อันนี้หายไปไหน
เดี๋ยวไปอู้มันจะอ้างมันจะอ้างมาจบเตี้ย อ้างมือขาดแล้วนะ
ไปตัดไปไปไปเล่นไป มัดถั่วถั่วเลยนะครับ นี่ทาเกลือง่าย
นี่ไส้อั่วนี่
มักไปสักกำมันเข้าเนื้อ เดี๋ยวไม่เสียบครับวันนั้นเสียบพิษ นี่ต้องเสียบทั้งก้นนะครับทั้งหางขึ้นทั้งหัว ครับมันจะไม่ได้รุดนะครับเนาะ
ฮะ มันต้องกดเสียง
มาละเอ้ยอ่ะเล่าสักกำ เดี๋ยวเสียบไม่ เนาะ มือไข่สั่นหน่อยพอครัวเขาอ่ะ เวลากะกาบแก้วตะวันนะครับ
ไอ้พวกไข่แล้วกันนะ
นี่ก็ปรุงน้ำจิ้มแจ่วร้อนนะครับ
ให้น้อยนั่น
แต่
ให้เดียว
น้ำเนาะ เสียงสามมัด ต่อสี่ตัว
เนาะ
ก็กระบอกก็มีเนาะ
เดี๋ยวให้น้ำไหม้บ้านปัก
ถุงมือ ถุงมือ
ถามนี่เออเพิ่งก็
ถุงมือไหน
ใส่ก่อน
เนี่ยกระบอกเนี่ย
กระบอกเนี่ย
กระบอกเนี่ย
เอาตีหน้าเลย
ปั๊บ
ครับนี่เอาใหม่วันนั้นเนี่ยพิสูจน์เพิ่น
ปั๊บ ตัวจะเป็นพระเอกนั่นแล้ว พอกระบอกเนี่ยมาสั่น
โอ้ วันหน้าเขาไปอบขายงานพ่อขุนเนาะ
<laughs> ขายงานผู้ขุนเนาะ
ปลาดุกขาย
หัว50 บาท 50 บาท
บ้านมาถูกทางแล้วมึง
<laughs> อ้าวสี่ตัวนะครับ นี่เป็นบรรยากาศยามแลง นะครับ
เขาติดเหลือน้ำปิ้งแป้น
ถ้าว่ามันขี้เปื้อนมันปักได้อยู่ไส
ปิ้งไง ปิ้ง
อบฟางนะครับ
มันเอาเพียงไว้ขว้าง
นี่ชุดย่าง
ไปแปลงเท่นี่นะ
วันนี้สภาพดีอยู่ก่ะ
โอ้ สบายมากอุ้ยวันนี้นะ เตรียมสถานที่แล้ว สภาพดีนะวันนี้ สุดยอดเนาะ
เดี๋ยวเอาไม้มาตอก
เฮ้ย ปักหมดแล้ว ปักได้ก่อ
ใส่ตี้หูแตกอีกอะ
มันมีสี่ตัวนะ เสียบได้ก่อ อ่ะ
หาง ผ่านบาดเดียว
น้องปิ๊บเตะเหรอ ปิ๊บวางถามเหรอ
กว่าไป
โอ้ มันต้องลงหน่อย ป่ามันตัว
ได้ไปเดี๋ยวก็
ป่ามันสูง
ไม้มันยาวเออ
เอ๊ะ อุ้ย เอาไม้กระทุ้งปิ๊บให้มัน อันเนี้ย ก้นมันดุ้งขึ้นหน่อย ก้อย ก้อยกัน เออ เตะ เตะ โอ้ หลายศพแล้วนี่นะ อุ้ย เตะขึ้นนะ
ได้เลยนี่บ่ หัวเฮ็ดหัวงอกขึ้นนะมึง
ตอกน้ำไว้ก่อน ติดๆ กันนะ อ่ะ อุ้ย เสียบตัว
หางแจ้งมันเหรอ
หางเป็นหยัง อ่ะ มันติดดินหน่อยก็เป็นหยัง ไม่ได้กินเนี่ย ขี้เปื้อผง ขี้ดินผง เออ นั่นน่ะ
มองหางนะ
เออ น่ะ เป็นหยัง ส่วนนี้มันจะสูงเหลือเปิ้นนะ มันใหญ่เหลือเปิ้น ได้ก่อ
ได้ ได้ ได้
ได้เนาะ อุ้ย เอาออกห่างๆ กันหน่อย เออ อ่ะ ควับ ไอ้ ไปเลย ตรงๆ อันนี้ดินปิดข้างนะครับ ธรรมดามันต้องใช้ขี้เปอะนะครับเนาะ ขี้เปอะขี้โคลนเนี่ยนะครับ ดินเหนียวนะ นี่มัน
แห้ง
มันแห้ง รอบด้าน
ต้นบ่ใส่เนาะ
นะ ได้ละ เอา เครื่องใส่ อุ้ย ตรงนี้ โอ้ นี่ อุ้ย กุ๊กนะครับนะ วันนี้นะ สุดยอดอะ สภาพดีเยี่ยมนะครับ
ไหนมั้ง มัดเลย
อย่างอุ่ยเบิดบัดสบายกะ เป็นวัดโอ้
เราปอ
เราหมดเติงแหละ
เอา
จุดตรงนี้ เผาล่าไว้นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็มาพอ ได้มันครับ นี่แหละวันนี้ฝีมืออุ๋ยล้วน กูก้อนมาคืออุ๋ยเนี่ย สุโมอุ๋ย แล้วก็ อบไม่หันอุ๋ย
ทางบนนี่บนสุกแล้วอีก
โอ้บรรยากาศยามแรง
เอาไปพิษเล็ก
ย่างก็เหมาะ โอ้แล้วอันนี้ได้จะหอมเหมือนกันเนาะ อ่ะอุ๋ยเคี่ยวก่อน กล้าบัดถูกเนาะ
สองมัดสามมัด
อันนี้ยกคืออุ๋ยเลยนะวันนี้นะ โอ้โหมีงานแก้มือก็หอยวุ้นหมดเลยนะพอเลย
กวาดออก
เออนี่กะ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  มาลองมาลองนี่ไหน ฮ้อน
ฮ้อน
โอ้สุดยอดแล้วเนี่ยฝีมืออุ๋ยอ่ะ พอแล้ว โอ้โหแล้วใส่แหมนั่นเนี่ยเหลือแล้ว ดำติ๊กอ่ะเออ ก่อนจันที่อุ๋ยล่างไม่
เที่ยวฟังเขาเสียงไหม
เออเหมาะขนาดดู ก็ถ่ายอุ้ยฝีมือ โอ้ใจธรรมดาละ
ต้องยื้อยากมัน
แม่นแม่น มาเดี๋ยวไปจิ้มกันพอนะครับในสุกหมดละนะครับ
มัดตะกี้ใส่
สามารถพอดี
โอเควันหลังก็สามารถ
แม่น
จะมัดเอากันก็ละ
โอ้โหฝีมืออุ๋ยล้วนๆ สุดยอดอะนี่ ดู ว้า ไปเดี๋ยวให้คุณมาจิ้มพอกันพอฝีมืออุ๋ยนะครับวันนี้ แต่ เดี๋ยวธรรมดานะครับ มาพร้อมเสิร์ฟก่อนน้ำจิ้มแจ่วมีไหน
มือสั่นดึงดึงดึงวะ
โอ้ สุกแต๊นี่กะเมื่อกี้
โอ้ ถ้าใส่น้อยเนี่ยมันเหลือละ
มันเหลือ
มาจิ้มกันพอ
ไปแล้ว
โอ้ จิ้มป๋าปิ้งกะ จิ้มป๋าอบฟางกะ
เอาลูก
ลุงเล็กจิ้มหมดเหรอ เฮ้ เฮ้ เฮ้
เฮ้ เฮ้ จิ้มเฮ้
เฮ้ ใครขึ้นนำเสนอเฮ้ ครับ ตำเครื่องหมักนี่ธรรมดานี่
จิ้มสองอัน มาเลยเฮ้
นี่ข้าเจี๊ย
ข้าเจี๊ยหน่อย
ดังๆ นะ
ก่อน ลุงเล็กเหรอ
นั่นน่ะ ลอง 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 เสี่ยใหญ่จะลองแล้วครับ เสี่ยใหญ่จะลองแล้ว
สุก สุก ปิ้งนี่หมดแล้ว
หอมพริกไทย
ครับ มันต้องใส่เนาะ
ครับผม ไอ้เก่งอะ ไอ้เก่ง
อ่ะ เก่ง จิ้มพอเหรอ
นี่ให้พี่เขาหน่อย
ร้อน ร้อน
ชิม
เดี๋ยวเอาเกลือ หอมพริกไทย
พริกไทย พริกไทย
พริกไทยขาว พริกไทยดำต้องใส่ด้วย
เก่งมัน
แก้หนาวหน่อย
ขาดังแต่หอม รสชาติเป็นไง
อ๋อ อร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก
อร่อยครับ อร่อยครับ ไอ้น้องครับ ผมขอจิ้ม โอ้ บ่ได้ยาฆ่าเชื้อหมด
สูตรพิเศษ สูตรพิเศษนี่แหละ
ของเซียนอุ๋ยซ้ำให้ล้ำกะเนี่ย
ครับ ฝีมืออุ๋ยล้วนๆ เลย
เซียนอุ๋ยนี่ หอมพริกไทย
ครับ
อร่อยครับ อร่อย สุดยอด สุดยอด
ไอ้บุญเหรอ บุญเหรอ หน้าเริ่มแดงแล้ว ใส่เสื้อแดงเต็มต่างหาก
ต้องฆ่าเชื้อหน่อยกะ
เอาละกัน
เชื้อหน่อย กะเจื้อหยัง เปิ้นเผาถามมัดก่อน
รู้จะเอามาสุกอีกมา จะเจื้อไอ้บุญนี่มันเหลือแล้ว อุ้ย ตกงานแหม
นี่มันสุกแต๊เด้อ
เฮ้ย
สุกแล้ว สุกแล้ว เอี้ย สุก เอี้ย เอี้ยหวานนี่
สุกแล้วนี่ไอ้
ถ้าสุกเหลือนี่มันจะแห้ง แห้ง บ่มีน้ำเนอะ
แห้งแล้วมันลำ
มันฉ่ำๆ เลย
อย่างนี้
ต้องฆ่าเชื้อก่อน
เนี่ย
อุ้ย ป๋านี่มีก้างนี่
ไม่มี
มีเนาะ
มี อุ้ย เลาะเอาหมดแล้ว
ครัวป๋าได้เอาเกล็ดออกนี่
ครัวปลาดุก
จิ้มไปถ่ายรูปว่านะ เดี๋ยวลงไปปุ้นนะ กรุงเทพฯ ปุ้นนะ
เหมาะ หนุ่ม
เนาะ ต้องยก ผมดีความชอบของอุ๋ยเปิ้น
เมฆอะ ยังมากินน้ำใจหมูยอ
มาถึงอ่ะ
เอาไปมันคือมันตัว เดี๋ยวเอาใส่จานมา เอาจะกินก่อน เอาจะกินก่อน
เอาหม้อขึ้นเนี่ยเลย เอาแงบขึ้นเนี่ย
มือมันไข่สั้นๆ นะอุ้ยนะ
สั่นดึงๆ
ผมพอเถอะ
ผมบอกแล้ว คิงมาอยู่ใกล้หิมะ ธรรมดา ตังเพมันหิมะ มันหนาว มันก็สั่นน้อย เป็นจะได
สุดยอดครับ
เออ อะอย่างโอ้โห กำลุ้นก็กำหน้า โอ้
แก้วนี่ว่า
สุดยอด แก้วไหนหมู ก็ว่า เวทมาน้อง ครับผม มา มา มาจิ้มเข้าปากอบฟางแล้วเร็ว
เร็ว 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 เร็ว
ก็วางไว้ให้ไหน
วุ้นนี่มันจิ้มแจ่วหน่อย เออ กับปอน
ลืมไหม
ลืมจิ้มล่ะ มันกัดยามแลง
กลัวโควิดก็มาเลย
คนละไอ้สอนมากล้าเข้าดึก
แก้วจริงๆ ไปเลยนะแก้วเราอะ
จิ้มกับแก้มมาครับ กับแก้มมาครับ ก่อนครับ เป็นจะไดครับ
ก่อนการันตีน้องบ่าวหน่อยเนาะ
นั่นน่ะ นี่
ตกงานแล้วไอ้ก่อนนะ
สุกหมดแล้ว
เออ ดีแล้ว ให้อยากตกงานนะ
ก่อน นั่นน่ะ เอาละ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 
เออ ให้คุณสุมิตรให้ก่อนนะครับ สุมิตรให้ก่อน ได้เลย
เออ
เฮ้ย
คนละมาด้วย
ต้องทำมัน
เออ เออ
ต้องทำบ่อยๆ
ใจธรรมดาเนาะ ปลาอบฟางเนาะ
เมื่อกี้นึกว่ามันสุกนะเนาะ
เติมรสชาติสุกจะได้ เนี่ย อาเจียนครับ อาเจียนครับ
น่าเย็นแบบนี้แล้ว เจ้าเรากินอุ่นฮ้อน
แม่น
มาละ กินปลา กินปลา
สุดยอด ครับ
เออ นะครับ บรรยากาศนะครับ โอ้ สถานที่เหมาะขนาดนี้นะครับ มา มันแล้วแบบนี้นะ มา วันนี้นะครับ เสื้อทำไว้แล้ว วันนี้เอามาแจกทีมงานนะครับ เหลืออัน ใผก็ติ่มได้มาคือไอ้สินเขาเนาะ นี่นะครับ เสื้อนี่มันเป็น
สามสีเนาะ
เป็นแบบเก่านะครับ อ่ะ แจกบุคคลและใผ มันมีหลายสี สีขาว สีเทา สีดำ
เอาให้เจ้าหน้าที่พยาบาลก่อน ดูหุ่นก่อน เดี๋ยวก่อน
XL ก่อ XL
L ครับ โอเค
L
L
โอ้ นี่นะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
เออ
เอา ครับผม ลูกกอง ลูกกองน่าจะ L
เออ
จัดไปเลย
อันนี้มันเป็น
เอาไว้เหมือน เอาไว้เหมือน
เนาะ ชุดเก่าเนาะ
โอเค L ครับ
นะครับ
ใส่เลย
เออ
ลูกกองถอดแล้วลองใส่มาลองเปิงเนาะ
เออ ต้องใส่มาก่อนเนอะ
อุ้ยเบา อุ้ยเบาเนอะ เออ อุ้ยเบาละ
เอ้ย ก่อน
XL
XL ไอ้บุญ
ไอ้บุญอย่างเดียว
ไม่ใช่ เอาสีขาว
เอาสีขาวครับ เออ อ่ะ สีขาวมันมีไม่กี่ตัวนะครับ
เออ เดี๋ยวก่อน ไว้
เดี๋ยวถ้าใครสนใจ ถ้ามันเป็น แต่มันเป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับ ก็สั่งได้อยู่นะครับ อันนี้มันมียัง เออ
งิ้วในใส่ XL
ว่าไปเลย L ก็ได้ก่ะ
ฮะ
เออ เออ อ่ะ เพราะเสื้อมัน
ใส่หยัง
ครับผม นี่สีเทาครับผม
เออ โอเค
ใส่หยังเมียตัวใส่หยัง
อ่ะ
L L
L ครับ
เมียตัวใส่หยัง
เมียคนใด
ไม่ใช่สับสน หลายคนเนาะ
เออ เออ
คนไหนครับ
คนเดียวนะครับ
คนเดียวเลยครับ
เบอร์ L
เออ เออ อ่ะ
เอาสีหยัง เอาสีขาวบ่
สีอะไรก็ได้ สีเทา
เออ สีเทาพ่อง อ่ะ
ก็ได้
เดี๋ยวก่อนหาไส้ก่อน
มีไส้ก่อน
L L เออ เออ อ่ะ เออ เออ น้องเงี้ยว อ่ะ
เจ้า
เออ ครับผม เป็นหยัง อ่ะ
อันนี้ L ขนาด
เออ อ่ะ แจกครบๆ คน
โอเค แจกไปเลย
ฮะ
เราจะบ่ไหวละ
ได้ก่อครับ L
ครับ พอดีแล้วครับ
โอ้ สุดยอด หันทางหลังมาแล้ว นี่ทางหลังมา เออ นี่นะครับ เป็นแบบอันสกรีนแบบเก่าอยู่นะครับ โอ้ ใส่ลุงกองใส่เหรอ หล่อขึ้นมาจะนัก สุดยอด
เดี๋ยวมี
FC เพราะเสื้อทีมงานเขามันเก่าหมดแล้ว
เอาไปแจก FC ของโจ้แหมอยู่
เยอะ เออ ของโจ้ล่ะ
บ่ต้องไว้
ไป ไป ไป
โอ้โห
ไป ไอ้มิตร นี่เหรอ
อย่า อย่า อย่า
แจกครบๆ
L 40
เออ ครับผม ครับผม เออ
สองคน
เตื้อมีสีดำเนาะ
สองคนนี้
เนี่ย ไอ้วุ้นเอาสีหยัง ไอ้วุ้นเอาสีขาวอะ
สองคนนี้มันมีสีขาวละ โอเค
นะครับ มันเหลือบ่กี่ตั๋วนะครับ นี่นะ
สีขาว ว่าเหลือบ่กี่ตั๋วนะ กองกั๋นลึกไป
เออ สีขาวเบอร์ M เบอร์ S
เบอร์ S
เบอร์ S
อ๋อ ไอ้วุ้น
มันบ่มี
มันใหญ่อะ มันสีขาวกับสีดำเนี่ย มันต่างกั๋นนะครับ ไส้มันต่างกั๋น แต่
เออ อันนี้น้อยนี่ ดำนี่
ไปลองผ่อ ไปลองผ่อ
พอ M M นี่ก็ เออ เพราะว่า
สีดำเขาก็เอาชุดแรกเนาะ
L หื้อลูกสาวอะ
ลูกสาวได้
เออ ไอ้บุญต้อง XL อ่ะ แจกครบๆ มา เหลือไอ้สินนะครับ ครับ
L
ใส่
L
สีดำได้แล้วเหรอ
อันก็ L เนี่ย พอแล้ว
เออ ไป เอา L นะไป เอา
L อย่างเก่าเนี่ย
เออ เจ้า
ไป หมดแล้วเนาะ
ไอ้ ผ่อใส่ดีๆ ก่ะ มันมีเพื่อให้ M เอาหื้อนิ้ว
พอแล้ว นี่ไปลองก่อน โอเค
นะครับ
เดี๋ยวเหลือไปแจกของโจ้ โอเค
โอเค
ของโจ้นี่
บ่ใจ้ อันนี้เบอร์ XL นะ
เอาแล้ว L นี่แล้ว
อันนี้ XL เบอร์ใหญ่
อ๋อ ตัวไอ้เวทใส่ XL ก็ สีขาวมันใหญ่
บ่ได้แหละ เขาต้องใส่ L
เออ ก่อน ให้ก่อน
เออ ต้องก่อนอย่างเดียว ก่อน
อ่ะ น้อยสีขาวว่างอ่ะ
เอาสำหรับไปก่อน
อันนี้มือสองนะ
มือแรกอะ อ๋อ
ให้ทอดตะกี้นี่
ใส่แล้วเนาะ เออ
เดี๋ยว
ไปดูหนังเอาซูเปอร์แมนใส่เบอร์ S เลยนะ เดี๋ยวในยังใส่เบอร์ S เลยก็ เออ
ขนาดตัวมัน 3L นะ
โอ้โห เวท อีดูเสื้อมันจะยืด ตัวต้อง M หรือ L เออ โอ้ ไอ้โบทอย่างไงนี่ XL ลูกกลับเลย แต่ก่อนนี่ XL ตลอดนะ สามจันเหลือเกิน เปิ้งอะ เออ ปีใหม่ก็บ่ได้มีอย่างอื่นทีมงานนะครับ เออ นะครับ เสื้อพอดีอันทำไว้แล้วนะครับ เออ มาแจกกันนะครับ ไว้ใส่นะครับ
เออ ไอ้กะใส่
เสื้อ
หน้าหนาวเขาได้ผ้าห่ม ผ้าห่มมันเนี่ย
ที่โอ้ ที่คนเนาะ อ๋อ
นี่มีผ้านวม ชีวิตคนบ้านนอกครับ ผ้านวม
อ่ะ โอเคนะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับเนอะ ลุงก๋องนะครับ ที่หมู่เฮามาได้ถ่ายทำกันนะครับ มากินที่สวนนี่นะครับ จัดม่วนอะนะ บรรยากาศเนาะ ดีดีแต๊ๆ สุดยอดนะครับ
พอดีแล้ว ไอ้บุญพอดีแล้ว
โอ้ จะใส่ปุ๊บหล่อกันมาทันทีเนาะ โอเคนะครับ ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ วันนี้ขอบคุณอุ๋ยนะ วันนี้นะ สุดยอดเลย โชว์ฝีมือ ปลาดุกอบฟาง โอเคครับ
ซองไหนว่าเอามาไหน
เถียงกันมาจบ กลัวจะลงตัวเนาะ โอ้ นะครับ ใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดติดตามผมครับ ช่องชีวิตคนบ้านนอก ช่องคือช่องชีวิตคนบ้านนอก FC ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาปะกันใหม่ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน โอเคครับ ขอบคุณครับ เอามาจบเลยครับ อ๋อ ฝาก หจก. นะครับ บุญน้ำพริกคอนสตรักชั่น
ใช่ก่อน
ฮับเหมา ฮับเหมาทั่วราชอาณาจักร
รับเหมาทำโครงหลังคา
โอ้ โอเค
หลังคาบ้าน
BJT คอนสตรักชั่น สูงบุญ 4 วันละ บ่แล้วเตื้อ แต่ติดโครงหลังคาบ่ได้
โอเคเนาะ
ครับ อันนี้ของงานแรกผ่าน โอเค
โอเคครับ โอเค โอเค มันม่วนนี่เหรอ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ครับผม โอ้